Please repeat after me. I don't give a fuck.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ mercular ดอท คอม รีวิว นะครับ วันนี้เราอยู่กับเก้าอี้ dxracer Master Series i สองสองสาม S นะครับ ตัวนี้เป็นเก้าอี้รุ่นท็อปของแบรนด์ตัวใหม่เลยนะครับ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเอาใจสายตกแต่งหรือว่า Modify ที่มองว่าตัวเก้าอี้เฉยๆเนี่ยไม่ตอบโจทย์ ทางแบรนด์ก็เลยออกแบบเจ้าตัวนี้ครับให้กลายเป็น Modular Gaming Chair หรือเก้าอี้เกมมิ่งที่สามารถต่อส่วนเสริมได้นั่นเองสำหรับราคาตัวนี้ครับจัดว่า High End เลยครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท โดยมี สอง สีให้เลือกก็คือสีดำและสีน้ำตาลครับ ในด้านของการประกอบนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเก้าอี้เกมมิ่งขนาดค่อนข้างใหญ่ ใครที่ไม่เก่งเรื่องงานช่างงานประกอบแนะนำให้หาเพื่อนมาช่วยดีกว่าครับ เพราะว่าชิ้นส่วนของเก้าอี้ตัวนี้รวมๆแล้วหนักถึง ยี่สิบเก้า กิโลกรัมเลยทีเดียว ชิ้นส่วนที่เขาให้มาค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ แต่ประกอบได้ไม่ยาก เขาก็มีคู่มือแนะนำการประกอบมาให้อย่างละเอียดเลยครับ ส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือในการประกอบที่ให้มาก็มีคุณภาพมากๆนะครับ ทั้งไขควงหรือว่าคู่มือนะครับ ทำให้อุปสรรคหลักๆในการประกอบเนี่ยก็น่าจะเป็นขนาดและก็น้ำหนักของตัวเก้าอี้เท่านั้นครับ ในด้านของสเปคนะครับ Master Series ตัวนี้ก็จะมีการออกแบบให้ใกล้เคียงกับ Series Diffing และก็ Series Iron ที่เป็นรุ่นก่อนหน้า จะมีความเป็น Office Chair หน่อยๆนะครับ เป็นลักษณะสไตล์เก้าอี้ผู้บริหารเลยครับ เน้นพื้นที่กว้างนั่งสบายเป็นหลัก โดยตัว ไอ สองสามสาม เอส นะครับ นี่ก็จัดว่าเป็นเก้าอี้ไซส์ใหญ่เหมาะกับผู้ใช้งานในช่วงความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร และรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะครับ ตัวเก้าอี้เขาก็จะบุด้วยหนังไมโครไฟเบอร์เกรด Nappa เทียบเท่ากับหนังเทียมที่ใช้งานใน luxury แบรนด์ต่างๆ มีสัมผัสที่นุ่มใกล้เคียงกับหนังแท้มากๆ และระบายอากาศได้ยอดเยี่ยม ส่วนเบาะที่ใช้ก็จะเป็น Co-molded Foam โฟมรองนั่งที่มีฟองอากาศจำนวนมาก นอกจากจะนุ่มสบายแล้วยังช่วยในการระบายอากาศได้ดีเช่นกัน ทำให้สัมผัสของตัวนี้ครับจะเน้นไปที่ความนุ่มสบายและระบายความร้อนได้ดีมากๆจากตัวหนังและโฟมเลยครับ โดยนอกจากการออกแบบที่ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมแล้ว เรื่องฟีเจอร์การใช้งานของตัวเก้าอี้ก็นับว่าจัดเต็ม เริ่มจากด้านบนครับ เบาะรองหัวของตัวเก้าอี้จะไม่เหมือนกับเก้าอี้แบรนด์อื่นๆ ตัวนี้จะใช้ระบบเฟืองเลื่อนแทนทำให้สามารถปรับระดับความสูงต่ำของเบาะรองหัวได้นะครับ ต่อมาเป็นที่พนักพิงหลังเขาก็จะมี lumbar support ไว้ support กระดูกสันหลังของเรานะครับ ก็จะซ่อนอยู่ภายในเก้าอี้ ผู้ใช้งานสามารถหมุนแกนด้านข้างเพื่อปรับระดับตัว support กระดูกสันหลังให้เข้ากับท่านั่งได้ และนอกจากนี้ยังปรับเอนได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา ส่วนพนักวางแขนก็จะเป็นพนักวางแขน สี่ มิติ สามารถปรับแต่งได้อิสระตามการใช้งานครับ และเมื่อมาดูใต้เก้าอี้นะครับ เราก็จะเจอคันโยก สอง ตัว โดยฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดใช้งาน Tilting Mode ถ้าใครไม่อยากให้เก้าอี้โยกก็ล็อกทิ้งไว้ได้เลยครับ หรือว่าถ้าใครอยากนั่งโยกก็สามารถเปิดได้ครับ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นการปรับระดับความสูงของตัวเก้าอี้ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถปรับขึ้นลงสูงสุดได้ แปด เซนติเมตรครับ และอย่างที่กล่าวไปตอนต้นเลยว่าตัวเก้าอี้ก็มาพร้อมกับส่วนเสริมที่สามารถประกอบเสริมไปได้ โดยปัจจุบันชิ้นส่วนเสริมของทาง dxracer ครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ชิ้น ได้แก่เบาะรองนั่งแบบตะข่าย เบาะรองขา แขนวางแก้ว เบาะรองคอขนาดใหญ่ และสุดท้ายชิ้นใหญ่สุดจะเป็นแขนสำหรับวางหนังสือหรือวางโน้ตบุ๊กเล่นในตัวเก้าอี้ได้เลยครับ โดยวันนี้เราก็มีส่วนเสริมประกอบให้ดู สอง ชิ้นนะครับ ได้แก่ที่วางแก้วและเบาะรองขานั่นเองครับ ก็สรุปจบกันเลยครับสำหรับเจ้า dxracer Master Series i สอง สอง สาม S ตัวนี้จัดว่าเป็นเก้าอี้ที่มีการใช้งานที่หลากหลายมากๆครับ ครอบคลุมการใช้งานทั้งงานออฟฟิศหน้าโต๊ะทั่วไปครับ เป็นเก้าอี้ผู้บริหารได้เลย หรือว่าจะเป็นเก้าอี้เกมมิ่งก็ตัวนี้สามารถทำได้เหมือนกัน จุดเด่นก็คือความใหญ่และความนุ่มของตัวเบาะที่นั่งได้สบายสุดๆ และถ้าฟีเจอร์ที่ให้มาไม่จุใจก็สามารถต่อส่วนเสริมเพิ่มเติมได้ตามต้องการเลย ส่วนใครที่อยากได้ครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ทางเราแปะลิงก์ใต้วิดีโอให้แล้วครับ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ mercular ดอท คอม รีวิว ก็ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่กับคลิปถัดไป สวัสดีครับ